ครับเราให้ดูพลอยบุตรพลอยมรกตนะครับ มรกต สีอมเขียวอมเหลือง หน่อยๆนะครับอมเหลืองสวยนะครับมินิแวววาว5 กะรัต5 กะรัต37ไม่เล็กนะครับ5 กะรัต37ไม่เล็กนะครับ ต่อไปจะหายากครับ ความแวววาวของน้ำนะครับสวยครับสวยมาก สวยจริงๆอ่ะ เขียวอมเหลืองหน่อยๆครับสวย ไม่มืดนะครับเข้าตัวเรือนอย่างเงี้ยเราให้ดู สีสว่างครับมองก้นทะลุนะครับ พลอยใสสวยนะครับ พลอยบางกะจะจันแท้นะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับของเก่าเก็บนะครับพลอยออมสิน ที่ มีคนเมืองจันทร์เก็บไว้ นะครับ จะทำเป็น ไว้ใช้เอง แต่ตอนนี้ก็ มีราคาเขาก็เลย เอามาขายเลยครับ สมัยก่อนเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เยอะนะครับตอนนี้น้อยมากนะ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ